ท่านผู้ชมคะตอนนี้ในสังคมของเราเนี่ยต้องบอกว่าเป็นสังคมที่มีมิตรเยอะแต่ว่าไม่ใช่มิตรภาพเป็นมิจฉาชีพนะคะหลายคนเคยถูกชวนให้ไปลงทุนในด้านต่างๆ ทีนี้สุดท้ายมันกลายเป็นการหลอกลวงเสียทรัพย์สินอะไรกันไปก็มากมายบางคนรู้ทันไหวตัวทันก็ไม่ตกเป็นเหยื่อ ทางด้านตำรวจไซเบอร์ค่ะเขาเปิดเผยสิบสินทรัพย์ที่มักจะถูกมิจฉาชีพนั้นมาล่อลวงให้พวกเรานั้นไปลงทุนมีอะไรกันบ้างไปติดตามกันค่ะ พันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญโฆษกกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือที่รู้จักกันนะคะในชื่อของกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ ท่านออกมาเปิดเผยว่าปัจจุบันเนี่ยนะคะกระแสความนิยมในการลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆก็มีอยู่มากมายซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่มิจฉาชีพฉวยโอกาสเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์หลอกลวงเอาทรัพย์สินของเราไปโดยมิชอบค่ะ ที่ผ่านมามีประชาชนก็ได้รับความเสียหายกันเป็นจำนวนมากนะคะ โดยนับตั้งแต่มีการเปิดศูนย์บริหารการรับแจ้งความออนไลน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติเมื่อวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงปัจจุบันกลับพบว่าประชาชนนั้นได้รับความเดือดร้อนจากการถูกมิจฉาชีพหลอกลวงให้ลงทุนผ่านระบบคอมพิวเตอร์กว่า สองหมื่นสามพันสองร้อย ราย อันนี้สูงเป็นอันดับสี่เลยนะคะคิดเป็น แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเรื่องที่ได้รับแจ้งความทั้งหมด แต่กลับพบว่ามีมูลค่าความเสียหายกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท สูงที่สุดเป็นลำดับที่หนึ่งจากมูลค่าของความเสียหายในการหลอกลวงในรูปแบบต่างๆค่ะ มิจฉาชีพก็มักจะใช้วิธีการสร้างเว็บไซต์ปลอมหรือแอปพลิเคชันปลอมหรือสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆที่เป็นของปลอมโดยเอาข้อมูลมาตัดต่อคัดลอกภาพคนที่มีชื่อเสียงหรือองค์กรบริษัทที่น่าเชื่อถือนะคะประกาศชักชวนบุคคลให้มาลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆโฆษณาว่ามีการันตีและผลตอบแทนสูงในเวลารวดเร็วใช้คำโฆษณาที่สวยหรูค่ะอย่างเช่นเป็นการเปิดโอกาสให้นักลงทุนเพื่ออนาคตที่ดีกว่ากล้าคิดกล้าลงทุนเพียงแค่เปิดใจเป็นต้นรวมไปถึงใช้เทคนิคในการซื้อโฆษณาเพื่อให้ง่ายต่อการเข้าถึงเป้าหมายและในระหว่างนั้นเหยื่อจะได้มีโอกาสพูดคุยกับคนที่อ้างว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการลงทุนพูดคุยกันไปก็โน้มน้าวใช้จิตวิทยาล่อลวงให้เหยื่อลงทุนด้วยเงินที่จำนวนสูงขึ้นท้ายที่สุดอ้างว่าเหยื่อทำผิดกฎต่างๆทำให้ไม่สามารถถอนเงินออกจากระบบได้นะคะอันนี้ได้ยินกันบ่อย นอกจากนี้แล้วการลงทุนก็อาจจะเป็นการเข้าข่ายเป็นแชร์ลูกโซ่ โดยมิจฉาชีพจะใช้วิธีการสร้างภาพว่าตัวเองหรือธุรกิจของตนเองนั้นประสบความสำเร็จในช่วงแรกเหยื่อจะได้รับผลตอบแทนจริงตามที่กล่าวอ้างไว้ จากนั้นก็จะเกิดความโลภลงทุนเพิ่มขึ้นอีกเป็นจำนวนมาก แล้วก็ไปชวนคนอื่นมาร่วมลงทุนด้วย ซึ่งมิจฉาชีพก็จะนำเงินตรงนี้แหละค่ะ มาหมุนจ่ายค่าตอบแทนให้กับสมาชิกไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมีจำนวนสมาชิกและเงินลงทุนเป็นจำนวนมากแล้ว คราวนี้หนีเปิดไปเลยค่ะ รวมไปถึงการเข้าหาเหยื่อด้วยแอปพลิเคชันหาคู่ แล้วก็หยอดคำหวานคำโรแมนติก หลอกลวงให้เชื่อนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยมักจะพบสินทรัพย์ที่มิจฉาชีพนำมาหลอกลวงให้ไปลงทุน มี สิบ อันดับดังนี้ค่ะ หนึ่ง เงินสกุลดิจิทัล หรือว่าคริปโตเคอเรนซีที่ฝากซื้อขายเหรียญในเว็บไซต์ปลอม หลอกให้ลงทุนในเหรียญสกุลใหม่ๆ แต่ว่าสุดท้ายไม่มีการเข้าตลาดซื้อขายจริง รวมไปถึงธุรกิจการขุดเหมืองสกุลเงินดิจิทัล และการเช่าหรือซื้อกำลังขุดสกุลเงินดิจิทัลด้วยค่ะ สอง คืออัตราแลกเปลี่ยนเงินต่างประเทศหรือว่า Forex อันนี้ก็เป็นการหลอกลงทุนไปเก็งกำไร สาม คือทองคำกับเพชรนะคะ สี่ หุ้นในต่างประเทศ ห้า กองทุนรวมในประเทศอย่างเช่น อมตะ กัฟ พี ที ที ซี พี โอ บางจาก เอ โอ ที ค่ะ หก คืออสังหาริมทรัพย์ เจ็ด สินค้าอุปโภค เช่น คดีลงทุนฟาร์มเห็ด Turtle Farm คดีลงทุนผักผลไม้ตลาดสี่มุมเมืองเป็นต้น แปด ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับอาหารเสริม อย่างเช่นคดีพรีมายานะคะ เก้า คือโควต้าสลากกินแบ่งรัฐบาล และ สิบ ลงทุนเล่นพนันออนไลน์ โฆษกกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยียังบอกอีกนะคะว่าที่ผ่านมานั้นมีการกระทำผิดในลักษณะของการหลอกลวงให้ลงทุนที่เกิดขึ้นกันมาแล้วหลายครั้ง วิธีการที่มิจฉาชีพเขานำมาใช้ก็ไม่ได้แตกต่างไปจากเดิมมากนัก เพียงแต่ว่าเปลี่ยนเรื่องราวไปตามกระแสความสนใจของสังคมในปัจจุบัน โดยอาศัยความไม่รู้และความโลภของประชาชนมาเป็นเครื่องมือค่ะ โดยมักแอบอ้างชื่อของสำนักงานกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.หรือมีการปลอมแปลงใบอนุญาต โดยอ้างหรือตั้งชื่อให้ใกล้เคียงกับบริษัทที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกลต.ด้วย ก็เลยฝากเตือนภัยและประชาสัมพันธ์แนวทางการป้องกัน เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ตกเป็นเหยื่อนะคะ หนึ่ง ตรวจสอบความน่าเชื่อถือ โดยการตรวจสอบว่าเว็บไซต์เนี่ยเปิดมานานเท่าใดแล้ว บริษัทที่ไม่น่าเชื่อถือนั้นมักจะมีการลงทะเบียนโดเมนแบบไม่ระบุตัวตน หรือตรวจสอบตัวตนได้ยากค่ะ โดยสามารถตรวจสอบการจดทะเบียนได้ที่เว็บไซต์ต่างๆ อย่างเช่น เช็คโดเมน ดอท ไทยแวร์ ดอท คอม เป็นต้น สอง คือการระมัดระวังการชักชวนจากคนที่เพิ่งรู้จัก ไม่เคยเห็นหน้ากัน หรืออาจจะเป็นคนต่างชาติหน้าตาดี แล้วเข้ามาตีสนิท ชวนให้ลงทุนบนแพลตฟอร์ม หรือแอปพลิเคชันต่างประเทศนะคะ สาม มิจฉาชีพมักอ้างว่ารู้จักผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุน โดยบุคคลนั้นมักนำเอารูปและชื่อมาแอบอ้าง ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นบุคคลสาธารณะที่มีชื่อเสียง หรือมีความรู้ทางด้านการลงทุน แล้วก็สร้างเว็บไซต์ปลอมเพื่อหลอกลวงเหยื่อด้วย ห้า ตรวจสอบแหล่งที่มาของรายได้ของบริษัทว่าเขาเนี่ยนำเงินจากไหนมาจ่ายให้กับผู้ลงทุนค่ะ ข้อ หก นะคะ ตรวจสอบข้อมูลจากสื่อสังคมออนไลน์ว่าบริษัทเนี้ยถูกกล่าวถึงว่าได้หลอกลวงหรือไม่ มีความน่าเชื่อถือมากเพียงใด เจ็ด ผลตอบแทนที่ได้รับนั้นมันสมเหตุสมผลกันหรือเปล่า แปด คือไม่โอนเงินไปยังบัญชีธนาคารของบุคคลธรรมดา เสี่ยงว่าจะเป็นมิจฉาชีพหรือบัญชีม้าที่รับโอนเงิน เก้า หลีกเลี่ยงการลงทุน หรือข้อเสนอที่มันฟังดูดีเกินกว่าจะเป็นไปได้นะคะ พึงระลึกเอาไว้ว่าไม่มีสิ่งใดได้มาโดยง่าย โดยเฉพาะเรื่องของเงิน และการลงทุนนั้นมีความเสี่ยง ควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจ และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อ สิบ ตรวจสอบรายชื่อผู้ประกอบธุรกิจได้รับใบอนุญาตจากกลต.ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส อี ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช เอส อี ซี เช็ค เฟิร์ส ค่ะ